สวัสดีครับ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกคนครับ มื้อนี้ก็มาพบกับบ่าวโจ้ดีไซน์แต่เช้าเลยนะครับพี่น้อง กับข่าวสารเกี่ยวกับวงการหมอลำครับ มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีฤกษ์งามยามดีครับผม ที่ช่อง YouTube สาวน้อยเพชรบ้านแพง เพิ่นก็ได้ปล่อยผลงานใหม่ของน้องอุ๋งอิ๋งออกมา นั่นก็คือเพลงจบแบบบ่เท่ที่น้องอุ๋งอิ๋งได้นำมา cover ครับผม เพลงนี้คือต้นฉบับเป็นของบอสโจ ยมนินทร์ผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพง และก็แต่งโดยคุณเพชรสหรัฐนะครับ เรียบเรียงดนตรีโดยอาจารย์อั๋นหมาหลง โปรดิวเซอร์ก็คือทนายเอ กิติศักดิ์ เพลงนี้เป็นเพลงที่มีคุณภาพ เป็นเพลงที่ไพเราะมาก แล้วน้องอุ๋งอิ๋งสามารถถ่ายทอดอารมณ์เพลง ขับร้องออกมาได้ดีมาก ในด้านเสียงร้องผมให้ 10 10 10 เลยเต็ม 10 แล้วก็ในการที่น้องสื่อสารแสดง MV ออกมา ผมก็ว่าให้คะแนนเต็มคือกัน เพราะว่าน้องอุ๋งอิ๋งทำออกมาได้ดีมาก ทั้งที่ชีวิตจริงน้องอายุเพียงแค่ 16 ปี ยังบ่เคยมีความรัก ยังบ่เคยมีแฟนมาก่อนเนาะพี่น้องเนาะ น้องยังเด็กน้อยอยู่ แต่เนื้อหาเพลงนี้สื่อสารบอกว่า ผู้หญิงคนหนึ่งที่มีแฟนแล้วก็ฮักกันหลาย แต่มื้อหนึ่งจับได้ว่าแฟนไปมีคนอื่น น้องอุ๋งอิ๋งได้แสดง MV เพลงนี้ที่เจ้าของร้องเนี่ย แล้วก็ทำออกมาได้ดีมาก ถ่ายทอดอารมณ์ออกมาได้ดีมาก เฮ็ดให้เฮาอินตาม แล้วจะบอกว่าในเพลงนี้มีเซอร์ไพรส์อย่างหนึ่งก็คือคุณครูหมอนอิง ครูหมอนอิงคือคนดูแลน้องอุ๋งอิ๋งคนใหม่นะครับผม ที่เพิ่งเข้ามาอยู่ในวง ครูหมอนอิงนะ ตัวจริงนะ ที่ผมไปเห็นเมื่อคืนนี้คือเป็นคนที่น่ารักมาก เป็นคนที่สวยมากๆ เขาเห็นอยู่ในรูปว่าสวยแล้ว โตจริงสวยมาก แล้วก็เป็นคนที่น่ารักอัธยาศัยดี ยิ้มแย้มแจ่มใส ผมได้ไปสัมภาษณ์ครูหมอนอิงอยู่หลังเวที ถึงว่าตั้งแต่เขามาอยู่ในวงนี้เป็นจั่งใด ครูหมอนอิงก็เว้าให้ฟังนะครับผม แล้วเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นเฮ็ดออกมาเต็มที่มาก มันเป็นการตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตครูหมอนอิงเลย เพราะว่าเพิ่นได้ทิ้ง ได้ลาออกจากการเป็นครูแล้วก็เลือกมาอยู่ตรงนี้เนาะพี่น้อง แต่เพิ่นกลับบอกว่าเพิ่นเลือกบ่ผิด เพราะว่าเพิ่นมาอยู่ในจุดนี้แล้วเพิ่นมีความสุข แล้วเพิ่นก็เฮ็ดหน้าที่ของเพิ่นออกมาได้ดีมาก ดูแลน้องอุ๋งอิ๋งได้ดีมากๆ ขอชื่นชมเลย แล้วเพลงนี้ครูหมอนอิงได้มาแสดง MV แสดงออกมาได้ดีมากๆเลยทำให้เราอินตาม ครูหมอนอิงก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มีคุณภาพเลยในสาวน้อยเพชรบ้านแพง เฮ็ดให้เราเห็นว่าสมาชิกสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคน ทุกคนมีคุณภาพ ทุกคนเหมาะสมกับตำแหน่งทุกตำแหน่งที่วางไว้ที่ได้รับเลยในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง นี่แหละพี่น้องขอชื่นชมเลย แล้วก็มาเว้าถึงน้องอุ๋งอิ๋งก่อน เพลงนี้ผมมักเรื่องหยังหูบอ ผมมักตรงที่ว่าพ่อน้องอุ๋งอิ๋งจับได้ว่าแฟนไปมีคนอื่น เพิ่นก็ไปแอบเบิ่งเนาะ แล้วเพิ่นก็เหมือนว่าเหมือนฉากนั้นแฟนของเพิ่นก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวกับผู้หญิงคนใหม่ เพิ่นก็ได้ไปบอกแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวว่าเหมือนจะแกล้งหรืออย่างสักอย่างเนี่ยพี่น้องแล้วก็ไปเอาน้ำปลาใส่กับน้ำโค้กไปเขากิน แล้วว่าน้ำซ้ำมืออ้ายกินดอง น้องสิไปฮ้องใส่งาน ว่าผู้ชายผู้เนี่ยเคยเฮ็ดให้น้องเสียใจ มันพีคหม่องใดฮู้บ่พี่น้อง น้องไปเว้าในหอกระจายข่าว อยู่บ้านผู้ใหญ่บ้านนี่ล่ะ เอาอันไปเปิดสวิตช์แล้วก็ไปเสียบ อันไม้ไหมครับพี่น้องแล้วก็เปิดลำโพงอ่ะ เปิดเสียงจนสุดเลย แล้วน้องก็ประกาศออกไมค์อยู่บ้านผู้ใหญ่บ้านเลยหอกระจายข่าวได้ยินกันเบิดบ้านพี่น้องครับ นี่ล่ะ ถ้าผมไม่อยากสปอยหลาย ผมอยากให้พี่น้องไปเบิงที่ช่อง YouTube สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้อง เข้าไปดูเลยตอนนี้ปล่อยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ปล่อยออกมาได้ครึ่งชั่วโมงเนาะพี่น้องเนาะก็มียอดรับชม 100,000 วิวแล้วตอนนี้ ผมเชื่อว่าเพลงนี้จะเป็นเพลงที่ติดหนึ่งในมาแรงแน่นอน เพราะว่าเป็นเพลงที่ดีและมีคุณภาพมากๆให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ให้กำลังใจบอสโจยมนินทร์และขอชื่นชม ทีมงานทุกคนที่ผลิตผลงานนี้ออกมา พวกคุณสุดยอดอีหลี เก่งมากๆ ทำออกมาได้ดีมาก เฮ็ดให้เฮาเบิ่งแล้วเฮาก็อินตามมีความสุข บ่สงสัยเลยว่าเป็นหยังน้องคือได้รับฉายาว่าสาวน้อยมหัศจรรย์ นี่แหละมหัศจรรย์ตรงนี้ล่ะ ผู้ใดยังบ่ได้เบิ่งไปเบิ่งเด้อครับผม ผมบอกแบบนี้คุณอาจจะบ่เชื่อให้ไปเบิ่งก่อน แล้วเฮาก็ไปปั่นยอดวิวซอยน้อง ไปซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพลงนี้เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ไปกดติดตามช่อง YouTube สาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยนะครับ ไปซอยปั่นยอดวิวให้ในพี่น้องเพิ่นตั้งเป้าไว้ว่า2,900,000 วิวภายใน 24 ชั่วโมงนี้ ผมเชื่อว่าเฮ็ดได้แน่นอน ระดับสาวน้อยมหัศจรรย์ ระดับบอสโจยมนินทร์ผมว่าเฮ็ดได้แน่นอน ผมเป็นกำลังใจให้ครับผมแหละคนหนึ่ง จะซอยแชร์ซอยปั่นยอดวิว เบิ่งอยู่เบิร์ดมือนี่พี่น้องตอนนี้ก็ยังเบิ่งอยู่ เบิ่งรอบที่15แล้ว ดูยังไงก็ไม่เบื่อ เพราะว่าเสียงน้องม่วน นี่แหละพี่น้อง ผมก็ได้นำข่าวสารนี้มาบอกสู่พี่น้องฟังนะพี่น้องเนาะอยากให้พี่น้อง ได้มีความสุขเหมือนผมให้พี่น้องไปติดตามเลยไปรับฟังเลยนะครับ พี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ผมก็สิขอตัวไปนอนก่อนเพิ่งกลับมาจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยยังบ่ทันได้นอนเลย เต้ยโซตาย ถ้าผู้ใดอยากเบิ่งรีวิวสาวน้อยเพชรบ้านแพง อยากเบิ่งว่าผมไปเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วผมรู้สึกจังได สังกะสีแตกหรือเป็นกระแสเหมือนที่เราเห็นใน โซเชียลไหม พี่น้องไปติดตามคลิปผมไวเดอร์ ผมจะออกมาบอกพี่น้องฟังมื้อนี่แหละพี่น้อง แล้วคะแนนเต็ม10ผมให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงเท่าใด สะกดจิตไหมหรือเป็นเรื่องจริง พี่น้องไปฟังในคลิปผมเลย มื้อนี้บ่าวโจ้ดีไซน์นะครับผมกะจะขอลาพี่น้องไปแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะขออนุญาตไปนอนก่อนครับ สวัสดีครับ